ไปเกี่ยวหญ้าแล้วก็มาเบิ่งงัวจ้ะนี่ งัวมื้อคืน อีตัวนี้ตกโลม อีตัวดำตกโลม โลมขึ้นบ่ได้ก็เลยลากขึ้นมา เอารถลากขึ้นมา นอนอยู่นี่แหละ หาหยังมาให้กินจ้ะ หาหยังมาให้กินนี่ เอาหญ้าสิมาให้งัวผู้นี้กับงัวน้อยอยู่ฝั่งนั้น ไปเบิ่งหมูป่าเพิ่นก่อน นี่ล่ะจ้า ถนนหนทาง โอ้ย ยายตาลจะไปไหนจ้า
ไปอันนี้ซื้อยาให้หลานก่อน
โอ้ ซื้อข้าวงัวมาให้แน่ว่ะ อันนึงมา ข้าวงัวหั่นน่ะ นั่นมีดอกเนาะ เพิ่นซื้อข้าวงัวมาให้ก่อนนี่ พอได้สนข้าวงัว งัวเข้าขาดนี่ ซื้อข้าวงัวมาสองขีด บักหลอดนำเด้อ บักหลอดนำด้วย มีบักหลอดก็เอาบักหลอดนำ บ่มีก็บ่ต้องเอา เอาไปเบิ่งหมูป่ากันแป๊บหนึ่ง โอ้โห อีหล่า อีหล่า บ่ได้ไปโรงเรียนติเนาะมื้อนี้เนาะลูกเนาะ โอ้โห เป็นจั่งใดหมานบ่เตี้ย ป้าที่โถ โอ้ ก็ได้หลายปานนี้แหละ มองแล้ว หลาย เออ น้ำขึ้นบ่ น้ำลงบ่ จ๊ะเอ๋ ตัวเล็ก ทำไมนอนจิ๊บจูเต็มเลย อุ้ย กินได้กินอาหารจะแม่นกินคักกินแน่เนาะสูเนาะ ป้าที่โถ นอนอาลาดแอลีดอยู่ เพราะว่าเพิ่นได้กินอิ่ม นี่ เพิ่นนอนอยู่ในห้างนี่เด้ มาพักหม่องนี้เพิ่นสบาย เพิ่นม่วน เพิ่นสุมไพรเพิ่นหยังนี่ เพิ่นบ่ทันได้นั่นอยู่นี่ ทันได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ เฮ็ดจั่งใด สุมไพรถ่าปิ้งปลาบ่ โอ้โหย
คันน้ำบ่พัดไปเกี่ยวกับพุ่มไม้มันก็ถืกอยู่
อุ้ยเนาะ โอ้ย ส่ำนี่ก็ถืกจนว่าได้เลย เอาเตี้ยอีหีพ่อแม่เอ้ย
เดี๋ยวมันบ่กุ้ม
โอ้โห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  มันบ่กุ้มก็จะปลดหมดนี่เถอะ ตายตายตาย
โอ้ย
คันมันได้พอ อันจักหน่อยก็เอาไปให้พ่อใหญ่ลอยนี่เด้อ จักครึ่งโล ที่เงินเหลือนี่เด้อ ตัวสิเอาจักบาท ตัวเหลือจักบาท นั่นแหละนี่ เอาไปให้เรา เพราะเราได้กินกลางเว็นแน่นะ นี่มันหลายอยู่ดอก เฮาสิไปตลาดแล้ว เฮาสิไปกดลอตเตอรี่ไปตลาดแล้วนี่ เอาซ้ำนั่นแหละ เออ ตลาดก่อน ไปกดลอตเตอรี่ ให้พี่กดลอตเตอรี่ให้ มางั้นเอาเตี้ย เบิ่งเราได้ปูได้ปลา ปูได้ปลา โอ้ย ยังได้เจ็บตีน ยังบาด ยังบาดขา บ่ไปเกี่ยวหญ้า พู้นงัวสองตัว <laughs> กินหญ้าอยู่นี่แหละงัว ว่าบ่ได้เอารถเข็นไปเว้ย เอารถเข็นไปไว้ ถ้าเข็นหญ้ามันสิเอาไปเอาบ่ มันเออแต่ปากนะ เออแต่ปากนะ เบเบ้ บุญรอด บุญรอดนี่ก็เคยล้มเลย เคยรักษาจนย่างได้ อันที่เป๋ย่างได้ละ เป๋ เป๋ เป๋ย่างได้แล้ว เป๋เนาะ ย่างได้แล้ว เป๋ เป๋ ย่างได้แล้ว เป๋เอ้ย เป๋ ย่างได้แล้ว โอ้ ทางกะมื่นจนว่าเมื่อวานนี่ เอ้ย สองตัวออกจากคอก ฮะ อีแม่แดงใหญ่นี่เอาออกจากคอก มันโลมเมื่อคืน เลยพาเอาออกมาจ้ะ มันโลมก็เลยออกมาสองตัวอยู่นี่ ยังบาดขาวะ นี่ยังบาดสักอย่าง ไอ้แดงน้อย ไอ้ปีศาจแดง ลูกปีศาจแดงเลยนี่ แดงน้อยนี่ แดงน้อยเอ้ย แดงน้อย แดงน้อยครับ ใส่ตัวเล็กอยู่ไหนลูก ตัวเล็ก ไอ้กำพร้า ไอ้กำพร้าเอ้ย น้องกำพร้านอนบ่ลูก ไหนดูสิ เอ้ย ตัวเล็กน่ารักมากเลย ผูกให้อยู่นี่จ้า เพราะว่าเพิ่นติดโลมอยู่ฝุ่น เพิ่นติดโลมแฮง นี่ค่ะ นี่ค่ะ เลี้ยงงัวหมู่นี่แหละค่ะ น้อยๆ นิดๆ นี่แหละค่ะ ยาย เวลาอยู่บ้านก็มาเบิ่งงัวนี่แหละจ้า นี่ค่ะ งัวน้อยยาย กลุ่มน้อยๆ ยายนี่แหละ เลี้ยงก็ยาก โอ้ย เลาะคอกก็โลม เมื่อวานงัวติดโลมคอกนั่น คอกนี่ติดโลมนอนอาดลาด ดีแต่พอเห็นตอนบ่ายมาจากขายลอตเตอรี่ เดี๋ยวเอาขึ้นจ้ะ เออ ไหนล่ะรถ มาเอารถเข็นแน่นี่ เอารถเข็นไปเอาหญ้า มันสิเอาบ่เอาให้ เอาไว้ไว้ก่อนจ้ะ เข็นก่อน ก่อน สิไปกดลอตเตอรี่ 7 โมงนะ โอ้ย โอ้ย เด้อ เป็นจังได๋แบบนี้วะ บ่ได้ หลบนะ ไอ้แดงน้อย หลบนะ เด้อ แดงน้อยนะ ไปเอาหญ้ามาให้กินลูกหล่ะ จะไปเอาหญ้ามาให้กินเด้อ เอา แม่กัญญา หลบ แม่กัญญา หลบไปทั้งหมด ไม่ แม่บอกก็ยังบ่ทันลุกอยู่นะ แม่สิไปกดเลขดิจิตอลนี่มันสิได้บ่นี่ แต่พี่กด ไปนั่งเบิ่งอะพี่กดนี่ หญ้าเกี่ยวไว้แล้วนะ มาให้ต้นน้อยๆ นะ โอ้ย เมื่อยนำคน เมื่อยนำคนหมู่รับผิดชอบอีหยัง ตาย ตาย ส่ำนี้ก่อนค่ะ เอฟซีค่ะ สวัสดีค่ะ